สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กพามาร้านเพื่อนอีสานนะคะ มากินส้มตำแซ่บๆกันเนาะนี่นะคะ บรรยากาศภายในร้าน อยู่ติดริมถนนเลยค่ะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ก็จะมีซุ้มนั่งด้วยเนาะนู่น ไกลๆอ่ะมีคนนั่งกิ๊กก็เลยไม่เดินไปนะคะ <laughs> แต่แต่ร้านไม่ค่อยมีคนดีช่วงโควิดเนี่ยกินอย่างเงี้ยดีแล้วค่ะ อันนี้คือร้านเพื่อนอีสานสาขาหนึ่งนะคะ จันทบุรีจะมีเพื่อนอีสานสองสาขาเนาะลาบหมูค่ะ ลาบหมูแซ่บๆอืมอันนี้จิ้มจุ่มนะคะ จิ้มจุ่มหมู นี่ น้ำกำลังใกล้จะเดือด นี่นะคะ ชุดหมู อันนี้คือชุดเล็กนะ มีความรู้สึกว่าเยอะเนาะ ชุดเล็ก นี่แล้วเขาก็จะมีผักมีไข่ให้ค่ะ ผักต่างๆ แล้วก็วุ้นเส้นเนาะ แล้วก็ไข่หนึ่งลูก ไข่ไข่หนึ่งฟองเนาะ เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะคะตำมะม่วงปูค่ะ ตอนแรกสั่งตำมะม่วงปลาป่นเนาะ แล้วปลาป่นมันหมดก็เลยเปลี่ยนเป็นตำมะม่วงปูค่ะ อันนี้ตำไทยค่ะ ตำไทยแซ่บๆค่ะ อันนี้ค่ะจิ้มจุ่มเดือดแล้วนะคะ นี่กิ๊กใส่ลงไปทุกอย่างเลยแต่จริงๆอ่ะเขาให้จิ้มจิ้มจุ่มจุ่มแล้วกินเนาะแต่เราจะกินเนื้อหมูสุกๆไงเราก็เลยต้อง ใส่ไปหมดเลย มากับเพื่อนเพื่อนบอกไม่ใช่ชาบูนะเธอเขาให้จิ้มจิ้มจุ่มจุ่ม <laughs> แล้วแต่เราแล้วแต่เรานี่หม้อแม่นาคหม้อแม่นาค